สัปดาห์นี้เหล่าผู้กล้าตัวตึงของโรงเรียนได้รับมอบหมายภารกิจจากมิสเตอร์ซีโร่ให้ช่วยวัดสนามฟุตบอลด้วยอุปกรณ์ manual อย่างวงล้อธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอย่ารอช้าไปสนุกคิดกับภารกิจวันนี้กันเลยครับ
ได้เวลากระตุกต่อมคิดในคณิต Mission
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผู้กล้าตัวแทนของโรงเรียน
วัดใต้บ้านบ่อ
วัดใต้บ้านบ่อนะครับวันนี้เรา3คนจะต้องมาทำภารกิจเราเป็นทีมเดียวกันวันนี้เราต้องช่วยกันยากบ้าง ง่ายบ้างออกกำลังบ้างเล็กน้อยแต่ก่อนอื่นใดเลยก่อนเราจะเข้าเกมครับต้องคุยกับผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังก่อนเลยนั่นคือมิสเตอร์ซีโร่ รับโทรศัพท์ได้เลยครับ
สวัสดีครับผู้กล้าทั้ง3คนตอนนี้ฉันกำลังคุยอยู่กับใครบ้างเนี่ย
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงปิวราไกรรักษ์ชื่อเล่นชื่อน้ำอายุ12ปีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงจันทการยาอาลีชื่อเล่นชื่อนิวอายุ11ปีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวงศกรรุ่งเรืองชื่อเล่นชื่อกัสอายุ11ปีครับ
ฉันหวังว่าพวกเธอทั้ง3คนเนี่ยจะชอบคณิตศาสตร์นะจ๊ะภารกิจแรกของพวกเราจะเกี่ยวกับเรื่องของรูปเลขาคณิต2มิติถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามาสนุกกันดีกว่ากับภารกิจปริศนาท้าความไว Speed Puzzle
ปริศนาท้าความไว Speed Puzzle ผู้กล้าทั้ง 3 ต้องหมุนวงล้อเพื่อกำหนดจำนวนข้อที่ต้องทำแล้วตอบคำถามจากภาพปริศนาที่กำหนดภายในเวลา 2 นาทีหากตอบถูกตามจำนวนข้อที่ตั้งไว้จะได้สิทธิพิเศษสำหรับภารกิจต่อไป
เรามาเริ่มเข้าสู่ปริศนาท้าความไวกันนะครับเราจะมีมากสุดถึง7ข้อนะครับน้อยสุดแค่4ข้ออยู่ที่เราเลยนะครับว่าเราหมุนวงล้อแล้วจะได้เล่นกี่ข้อใครจะเป็นคนหมุนวงล้ออันนั้นดี
ผมเองครับ
กัดเลยนะจับวงล้อไว้เลยครับจับให้มั่นเตรียมตัวนะครับพร้อมแล้วใส่เต็มที่หมุนเลยกี่ข้อดี7ดีวะ7ดีวะเท่าไหร่ เท่าไหร่โอ้ กัดหนูตัวลอยเลย4ข้อเอ้ย
ตอนที่ออกัสหมุนได้4ข้อหนูรู้สึกน้อยใจออกัสค่ะเพราะว่าออกัสหมุนได้น้อยมากมันไม่สนุกเลย
4ข้อนี้นะครับโจทย์จะมาจากภาพปริศนานะครับซึ่งอยู่หลังแผ่นนี้นะครับ รูปเกี่ยวกับพื้นที่อะไรสักอย่างนั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยรูปสี่เหลี่ยมที่เห็นในรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมชนิดใดครับ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสตอบแบบไม่คิดเลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ทำไมเราถึงตอบว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
เพราะว่ามันเป็นมุมฉากค่ะ แล้วก็ตัวนี้กับตัวนู้นมันเหมือนกันด้วย
ด้านนอนกับด้านตั้ง
เท่ากัน
เท่ากัน
จริงๆ ข้อแรกตอบได้2คำตอบค่ะ คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ
คำถามข้อที่2นะครับถามว่าถ้า A มีความยาวเท่ากับ9นิ้วพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส มีกี่ตารางนิ้วครับ
8 1 8 1
81 ตารางนิ้วค่ะ
81ตารางนิ้ว ถูกต้อง ข้อนี้คิดยังไงครับทำไมถึงได้81ตารางนิ้วครับ
สูตรของสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ
ก็คือด้าน
ด้านคูณด้านเอา 9 ไปคูณกับ 9 ก็ได้ 81 ค่ะ
ตารางนิ้ว
ครับ
เยี่ยมมากครับคำถามข้อที่3คนที่ตอบเป็นกัตนะครับ
ครับ
คัดคำถามนี้มาให้เลยจงหาพื้นที่สี่เหลี่ยมที่มีรูปดาวว่ามีขนาดกี่ตารางนิ้ว
9 9
ตอบหน่วยมาด้วยนะครับ
นี่ไง
เก้าตารางนิ้วครับ
9ตารางนิ้วครับสมกับคำถามที่คัดไปให้จริงๆแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีรูปดาวก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ครับซึ่งพื้นที่ก็คือความยาวด้านคูณด้วยความยาวด้านครับโดยเราทราบจากข้อที่แล้วว่า A เท่ากับ 9 แต่ละด้านถูกแบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันนำ 9 หารด้วย 3 ก็จะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มีพื้นที่เท่ากับ 3 คูณด้วย 3 เท่ากับ 9 ตารางนิ้วครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนำเอาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่หารด้วย 9 เพราะแบ่งเป็น 9 ช่องก็จะได้คำตอบเป็น 9 ตารางนิ้วเช่นเดียวกันครับ
ที่ตอบคำถามผมรู้สึกกลัวเพื่อนๆช่วยผม ผมก็เลยตอบได้ครับทฤษฎีผมไม่ถนัดแต่ถ้าเป็นปฏิบัติผมจัดให้
ข้อสุดท้ายของ mission นี้ถามว่าสามเหลี่ยมสีแดงมีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางนิ้วครับ มันมีสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมอยู่
ที่นั้นน่ะ อะไรอ่ะตอนนั้นน่ะ
40.5 ตารางนิ้วค่ะ
มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเราใช้วิธีการคิดยังไงครับ
81 หาร 2 ค่ะ
เอาพื้นที่จำนวนทั้งหมด
ทั้งหมดเอามาหาร 2 ค่ะจะได้ 40.5
จากคำถามข้อ2เนาะ เยี่ยมมากนะครับภารกิจนี้4ข้อเราทำได้ภายในเวลาแล้วตอบถูกทุกข้อด้วยครับภารกิจผ่าน เดี๋ยวมิสเตอร์ซีโร่จะโทรมาหาเรารับโทรศัพท์ได้เลยครับ
ฮัลโหลค่ะ
ดีใจด้วยนะจ๊ะสำหรับพวกเธอทั้ง3คนที่สามารถผ่านภารกิจแรกปริศนาท้าความไวไปได้กับการคิดคำนวณภายในเวลา2นาทีสุดยอดมากๆนะภารกิจนี้เนี่ยฉันบอกนะว่าแค่น้ำจิ้มเท่านั้นภารกิจต่อไปของพวกเธอเนี่ยจะต้องคิดแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะถ้าพร้อมแล้วเราไปสนุกกันต่อเลยดีกว่ากับภารกิจที่2ภารกิจพิชิตโจทย์ Mission Lab
ภารกิจพิชิตโจทย์ Mission Lab ผู้กล้าทั้ง 3 ต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ สร้างสรรค์หรือแก้ไขโจทย์จากอุปกรณ์ที่กำหนด หากทำสำเร็จจะได้รับสิทธิพิเศษในภารกิจสุดท้าย
ยินดีต้อนรับกลับมากับคณิต Mission นะครับเราก็ย้ายฐานปฏิบัติการลงมาอยู่ข้างล่างตึกแล้วนะครับและข้างหลังของเรานี่ก็เป็นลานกีฬาต้านยาเสพติดเดี๋ยวฟังภารกิจจากมิสเตอร์ซีโร่เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ฉันได้รับการไหว้วานจากเจ้าภาพให้จัดงานเลี้ยงต้อนรับคุณครูบรรจุใหม่ซึ่งทางเจ้าภาพเนี่ยเขาอยากจะรู้ขนาดของสนามโรงเรียนพวกเธอเพื่อที่จะได้จัดสรรพื้นที่จัดงานได้ถูกซึ่งภารกิจในวันนี้ฉันจะให้พวกเธอวัดความกว้างและความยาวจากอุปกรณ์ที่ฉันเตรียมไว้ให้นั่นก็คือวงล้อปริศนานั่นเอง <laughs> ถ้าเกิดจะให้วัดกันแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ฉันสักเท่าไหร่นะจะใช้ด้วยวิธีใดก็ได้เลยนะใช้อุปกรณ์ได้เต็มที่เลยหลังจากนั้นให้นำวงล้อปริศนาไปวัดจำนวนรอบวงเพื่อหาความกว้างและความยาวของสนามภารกิจนี้นะพวกเธอมีเวลา10นาทีเท่านั้นนะส่วนสิทธิพิเศษของพวกเธอก็คือเครื่องคิดเลขอยู่ที่ผู้ช่วยของฉันเรียบร้อยแล้วไปเอาได้เลยนะจ๊ะภารกิจนี้มีเวลา10นาทีเท่านั้นพร้อมหรือยังเด็ก
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ๆถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
เดี๋ยวต้องลงไปวัดด้วยอุปกรณ์ที่เขาจัดให้มานะครับและก็มีอุปกรณ์อื่นๆช่วยอยู่ในนี้นะครับมิสเตอร์ซิโร่ก็สั่งมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับให้มอบตัวช่วยเพราะมันเป็นสิทธิพิเศษจากการเล่นเกมแรกชนะมานะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลา เอาเชือกฟาง
ลำดับแรกนะคะ หนูต้องนำเชือกนะคะ มาวัดรอบวงล้อนะคะ ว่ามีเส้นรอบวงเท่าไหร่
เด็กๆวัดหาเส้นรอบวงของวงล้อจักรยานเส้นนั้นนะครับ มาได้แล้วครับมาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ได้เชือกมาแล้วเราจะทำการอย่างไรต่อไป
วัดค่ะ
วัดค่ะ
อันนี้70
70ครั้งที่หนึ่ง
เกือบ 70ครั้งที่สอง
เป็นเท่าไหร่
140ครับ
แล้วที่เหลือนะครับ
30ค่ะ
170 เซนติเมตรครับ
พวกหนูก็เอาเชือกฟางมาพันรอบวงล้อแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็ไม้บรรทัดมาวัดก็ได้170ค่ะพอวัดเส้นรอบวงได้แล้วก็ เอาไปวัดตรงสนามค่ะความยาวแล้วก็วัดความกว้างค่ะ
เราจะเริ่มทำการวัดด้านยาวกันก่อนตั้งใจจะวัด ไปถึงสุดโน้นเลยหรือเปล่าครับ
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่
เราจะวัดแค่ไหน
แค่ตรงกลางครับ
ครึ่งสนามค่ะ
ทำไมถึงวัดแค่ครึ่งสนาม
เดี๋ยวค่อยเอามาคูณสอง
เอามาคูณ 2ค่ะ
เอามาคูณ
นี่ ฉลาดล้ำลึกโอเคเราเริ่มวัดด้านยาวกันก่อนพร้อมเอาไป
1
2
2 3
3คุณนิวเขาจะโจทย์ออกัสวัดไปส่วนหนูก็คิดค่ะ
5
6
6
7
7
7 8
8
ว้าวต่อไปเราจะวัดด้านไหนครับ
9
กว้างครับ
กว้างค่ะ
1
รอบ สองรอบ
2
2
10
10
10
อันนี้มันไม่ครบรอบเนาะประมาณตรงนี้น่าจะครึ่งล้อ10 รอบครึ่งการวัดเป็นที่สิ้นสุดที่เหลือคำนวณ
ครับ
ไปที่โต๊ะกันต่อ จำได้ไหมว่า ยาวอ่ะวัดมากี่รอบ
1 รอบ170วัดได้9รอบค่ะก็เอา9ไปคูณ2ได้18แล้วก็เอา170มาคูณ18ค่ะ ส่วนความกว้างก็ได้ 10.5 ค่ะก็เอาไปคูณ170ค่ะ
ตอนนี้ได้ความยาวเท่าไหร่ครับ
3,060 เซนติเมตร
เซนติเมตรความกว้างอยู่ที่
1,785 เซนติเมตร
เราจะแปลงค่าให้มันเป็นเมตรนะครับก่อนจะแปลงได้ต้องถามก่อนว่า1เมตรมีกี่เซนครับ
100 เซนติเมตรค่ะ
100 เซนติเมตร
100เซนติเมตรช่วยแปลงค่าความกว้างยาวนี้ให้หน่วยเป็นเมตรนะครับ
เอาไปหาร100ค่ะเพราะ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรค่ะ
ความยาวของสนามได้กี่เมตรครับ
30.6 เมตรค่ะ
30.6 เมตรค่ะ
แล้วความกว้างล่ะครับได้มากี่เมตรครับ
17.85 เมตรค่ะ
17.85 เมตรครับ
ตัวเลขที่คำนวณออกมานี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ พอเราออกเรี่ยวออกแรงลงไปใช้กำลังในการวัดนี่โหกัดนี่ช่วยได้เต็มที่มากเพราะว่ากัดเขามีคติประจำใจว่า
เรื่องทฤษฎีไม่ถนัดเรื่องปฏิบัติจัดให้
เย้ Mister Zero คงจะดีใจเป็นแน่แท้นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับ
ขอบใจพวกเธอมากๆนะที่หาพื้นที่ความกว้างและความยาวมาให้กับฉันได้ปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยสิเก่งมากๆเลย ทีนี้พวกเธอก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าการวัดหาพื้นที่นั้นไม่ได้ใช้เพียงแค่ตลับเมตรหรือว่าไม้บรรทัดนะเรายังสามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นวัดก็ได้เอาล่ะตอนนี้เราไปลุ้นของรางวัลกันต่อเลยดีกว่ากับภารกิจสุดท้ายภารกิจร่วมพลังอัจฉริยะ Genius Assemble
รวมพลังอัจฉริยะ Genius Assemble ผู้กล้าทั้ง 3 รวมพลังใช้สมองและร่างกายฝ่าด่านคณิตวิบากเพื่อพิชิตของรางวัลภายในเวลารวม 3 นาที
มาถึงภารกิจสุดท้ายกันแล้วพวกเธอจะต้องลุยด่านคณิตศาสตร์กับเวลาทั้งหมด 3 นาที ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณสมบัติรูปเลขาคณิต 2 มิติและการหาพื้นที่ โดยพวกเธอทั้ง 3 คนเนี่ยจะต้องช่วยกันแก้โจทย์ให้ถูกต้องเพื่อหารหัสเซฟทั้ง 4 หลัก ฟังโจทย์แล้วคิดว่าจะสามารถทำได้ไหมจ๊ะเด็ก
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ๆ เยี่ยมไปเลยงั้นถ้าพร้อมแล้วขอพวกเธอคว้าของรางวัลกลับบ้านมาให้ได้นะไปลุยกันเลย
โจทย์นี้จะบอกคุณสมบัติ ของรูปเลขาคณิตจะต้องมีคนคนหนึ่งวิ่งข้ามคานนั้นนะครับแล้วก็ไปหยิบป้ายออกมาแล้วเอามาให้เพื่อนนะครับมันก็จะได้ตัวเลขมาจำนวนหนึ่งแล้วก็ทำการคำนวณต่อไปให้ได้รหัสเซฟให้เวลาประชุมกันว่าใครจะทำหน้าที่อะไร
วิ่ง เอากัดวิ่งไง
คำนวณ
เป็นผู้ชายที่ดีหน่อยก็ได้
เป็นผู้ชายอะไรนะ
ที่ดี
เป็นผู้ชายที่ดีนี่นานๆจะได้ฟังนิวนะครับยอเอากัสสักทีหนึ่ง
ภารกิจที่3นะคะให้ออกัสเนี่ยเป็นคนไปหาคำตอบของแต่ละข้อค่ะ
พร้อมที่จะเล่นเกมไหมครับ
พร้อมครับ
งั้นเวลาจะเริ่มเดินทันทีเมื่อผู้ช่วยดึงป้ายโจทย์อันนี้ออกนะครับจับเวลาครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากัน2ด้าน ดูครับสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยมอันไหน
ไม่ใช่
สามเหลี่ยม
ยัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ยังไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าที่มีด้านเท่ากัน2ด้านอันนั้นเท่ากัน3ด้านนะไป อันหนึ่งเฮ้ย อันไหนเป็นสามเหลี่ยมอีก อุ้ยนั่นไม่เท่ากันสักด้านเลย
ไม่ใช่
ใช่โอ้ยมันจะจิ้มตาอยู่แล้วเนี่ยจะจิ้มตาอยู่แล้วโอ้โห พ่อคุณเอ๋ย พ่อคุณเอ๋ย เอาวางไว้นะนั้นเราไปต่อครับข้อ2ครับอ่านโจทย์ไปด้วยเลยนะครับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีด้านทั้ง4ด้านยาวเท่ากันและทุกมุมไม่เป็นมุมฉากไปดูก่อนไปดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่เหลี่ยมด้านขนานนะ
ไม่ใช่ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อันนี้ ใช่ใช่
ถ้าไม่มีผมก็ไม่รอดหรอกครับวันนี้เพราะผมถนัดเรื่องปฏิบัติ
ครับ รูปสี่เหลี่ยมใดมีพื้นที่25 ตารางนิ้ว
สี่เหลี่ยมวัด
ตรงนั้นมีไม้บรรทัด เริ่มกระโดดไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับเริ่มมีเป๋ครับมีเป๋แล้วครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
การหน่อย
เฮ้ยบับเข้าไปบับเข้าไปบับเข้าไป โอ้โห อันนี้นะวางนี่นะ
ได้เท่าไหร่
กี่มา
เท่าไหร่ยาว5เหรอ
อันนี้6
6แล้วมาทำไมอ่ะเอาวัน5สิ เอ้ยโอ้ยวันใหม่ เฮ้ยบ้าเฮ้ยเฮ้ยบ้าเฮ้ยบ้าเฮ้ยบ้าโอ้ยทีมงานก็ข้างหลังก็เตรียมน้ำให้กัดด้วย
รู้สึกว่าออกัสเป็นตัวสร้างสีสันแบบของเกมเลยค่ะตามจริงออกัสเขาก็รู้แหละค่ะแต่ว่าเขาแกล้งหยิบผิดเฉยๆค่ะ
เอาแกะ
8 3 6
เช็คตัวเลขให้ถูกต้องนะครับเช็คตำแหน่งให้ถูกต้องครับเพราะว่าเขาเรียงกันแล้วผลลัพธ์ต้องได้16อันนี้
แล้ว
คิดว่าถูกต้องไหมเนี่ย
ถูกครับ
6หารด้วย3
ได้ 2 8 2
2 ครับ 8 2 16ครับ
เลือกสีที่เป็นคู่
เลือกสีที่เป็นคู่
8 6 1 6เหรอ
แน่ใจไหม
แน่ใจครับ
โอเคไหมโอเค เปิดตู้ออกมา นั่นแหละเปิดข้างบนเปิดข้างบนนี่แหละเฮ้ยมันไม่ออกเฮ้ยมันเปิดด้านนี้ อ๋อ ของรางวัลอยู่ข้างในหยิบออกมาเลยครับคนละกล่องคนละกล่องคนที่จะภูมิใจกับเราอีกหนึ่งคนนะครับคือคนคนนี้แน่นอนเลยครับ สวัสดีครับ
ดีใจด้วยนะที่พวกเธอทั้ง3คนสามารถคว้าของรางวัลกลับบ้านมาได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฉันว่าพวกเธอก็น่าจะรู้แล้วนะว่าการหาพื้นที่เนี่ยเราสามารถหาคำตอบได้หลากหลายวิธีมากเลยนะ เพียงแค่นำคณิตศาสตร์มาเป็นตัวช่วยในการแก้ไขปัญหากันเท่านั้นเอง ฉันหวังว่าพวกเธอทั้ง3คนจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เอาไปใช้เกิดประโยชน์นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
สำหรับน้อง ๆ ทางบ้านสามารถเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถาม รับของที่ระลึกได้ที่ Facebook Fanpage คณิต Mission และกดติดตามเพื่อพูดคุยกับพวกเราในทุกช่องทางกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พวกเราคือผู้พิชิตคณิต Mission
วันนี้สนุกมากครับ ถ้าวันนี้ไม่มีผมก็ไม่ผ่านหรอกครับ เพราะผมเก่งเกินคาดครับ
วันนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะ ชอบเวลาที่แบบได้มาเรียนนอกห้องเรียนรู้สึกว่าอยู่ในห้องเรียนแล้วมันอึดอัดมากรู้สึกว่าได้เรียนนอกห้องเรียนน่าจะดีกว่าค่ะ
ก็ฝากถึงทีมต่อไปด้วยนะคะ ก็ขอให้สู้ๆ แล้วก็ผ่านด่านทุกด่านไปได้ สู้ๆ นะคะ